สวัสดีจ้าพี่น้อง พิมพ์มีบ้านว่างให้เช่านะจ๊ะ ราคากะบ่ถูกเกินไปบ่แพงเกินไปจ้ะพี่น้อง เดือนละ 3,000 บาทจ้ะ อันนี้ก็เป็นด้านในบ้านจ้ะ ทำความสะอาดยังบ่ทันได้เรียบร้อยดีจ้ะ เขาเจ้าออกไปแล้ว เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงจ้ะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่ง ห้องกะบ่กว้างเกินบ่แคบเกินจ้ะพี่น้อง อันนี้ห้องที่สองจ้ะ บ้านหลังนี้อยู่แถวสันทรายเนาะจ้ะ เชียงใหม่จ้ะพี่น้อง มีบ้านให้พี่น้อง ถ้าสนใจก็ทักมาได้เนาะจ้ะ ไฟเขาก็สิเป็นแบบนี้จ้ะ เป็นบ้านว่างอีหลีเด้อจ้ะ บ่ได้มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้จ้ะพี่น้อง มีแต่ห้องน้ำ เดี๋ยวพาไปเบิ่งห้องน้ำจ้ะ บรรยากาศก็โล่งดีจ้ะพี่น้องด้านนอก เป็นหมู่บ้านนะจ้ะ ห้องน้ำก็สิประมาณนี้จ้ะพี่น้อง บ่มีเครื่องน้ำอุ่นเด้อจ้ะ อันนี้ด้านหลังบ้านจ้ะ ยังบ่ทันได้มีอิหยังเนาะจ้ะ เปิดบ้านให้เพิ่นเช่า ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้ ด้านนอก ถ้ามีรถก็สามารถเอารถเข้ามาจอดได้จ้ะ ราคาก็บ่แพงจนเกินไปเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าแม่นอยู่ในเมืองในหยังก็สิแพงกว่านี้จ้ะ อันนี้บ้านทั้งหลังเลยจ้ะ บ้านทั้งหลัง สองห้องนอน ห้องโล่งๆแบบที่เห็นนี่จ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า การไปมาสะดวกสบายจ้ะพี่น้อง พวกพิมพ์ก็ได้ทาสีบ้านใหม่เนาะจ้ะด้านใน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า